โอ้ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ถือก็ได้ ปลายังนอนนี่เนาะ
ใส่พี่น้องลุ้นนะ
โอ้ปลาดุกปลาดุก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวานสิบ่ถืออยู่ตัวนี้ โอ้เอาแล้วครับ
แล้วหนึ่งโตแล้วบาดนี้
โอ้ปลาดุกไหมปลาดุกไหม ลุ้นกันนะครับเด้อปลาอย่างน้อยนี่ เห็นน้ำมันลึก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกคือเก่าครับ
สวัสดีครับ มาใส่เบ็ดกันมื้อนี้
วันนี้มายามเบ็ดครับมัน
ยามเบ็ดยาม
ยามเบ็ดกับพานหำคือเก่าครับผม เบ็ดเหยื่อหนอนครับผม หนอนอยู่ในกระคูครับหนอนหน่อยหนอนลงแป้ง ตัวน้อยๆนึงดอกหนอนก็ได้ หลังแรกก็บ่ถือกแล้ว เป็นยังไงเนาะเหยื่อหนอนลองเบิ่งครับ สิถือกบ่
โอ้ยมีใช่ไหมที่นอน
ถือกบ่เอาครับ
บ่
หลอนบ่
ร้อน
บรรยากาศยามมื้อคืน เงียบดีเนาะอยู่ทง ครับ เกาะหางมันครับเกาะทางหางมันหนอน ตัวน้อยๆนึงดอกครับ นี่นะตัวหนอน พี่น้องแล้วเห็นบ่เนาะตัวหนอน นี่ครับน้อยๆนึง
ตอนขี่แป้ง
หนอนขี้แป้งเกาะทางหาง สามหลังหลอนสามหลัง
เหียแล้ว
เนี่ยรุดซ้ำ เนี่ย คันเบ็ดบ่คมก็สิใส่ยากเลยเนาะหนอนตัวน้อย พอได้กินบ่เนาะเหยื่อนี่ เพิ่นว่าไปใส่คือถือปลาดุกดีอยู่หั่นดอก
เดี๋ยวบ่อยากเห็นนอน นอนไปครับ
ลุ้นกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ พยายามไป 3-4 หลังแล้วยังบ่ได้ถือกอยู่ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ถือก็ได้ ปลายังนอนนี่เนาะ
ใส่พี่น้องลุ้นนะ
โอ้ปลาดุกปลาดุก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวานสิบ่ถือกอยู่ตัวนี้ โอ้เอาแล้วครับ
แล้วหนึ่งโตแล้วบาดนี้
โอ้ปลาดุกไหมปลาดุกไหม เอาละครับมาแล้วเริ่มได้นับหนึ่งแต้มแล้วครับบาด โอ้ปลาดุกพอดีสองตัวปนตัวนี้เนาะ
วานสิบ่ถึก
อย่ามา ไม่เป็น10หลังแล้วบ่เนาะมันก็สำเร็จ โอ้พอดีงามอยู่ซ้ำนี่ ปลาดุกก็ได้ นะ ได้แล้วครับตัวนึงแล้วบาด
ถึกตัวนึง
ปลากระสวบดีอยู่ว่าเขา
ต่อเข่าจริงๆ
ไหน
โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว ปลาดุกบ่นี่
ปลายัง
โอ้ปลาดุกปลาดุก
โอ้ใส่เดียวกันเลย
ทำกันพอดีเลย
ดีใส่พอดีงามตัวนี้ อ๋อพันหำเป็นจัดสองแล้วครับบาน นี่ได้ปนหนึ่งตัวสองตัวก็ได้ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับบาท
ปลาดุกพอดี ใส่พอดีงามๆ
มันสิบ่ได้ผลก็ได้ผลอยู่เนาะ มันขึ้นอยู่กับปลาหลายปลาหน่อยซื่อเลยเนาะบานสิถือบ่ถือ นี่เป็นเหยื่อหนอนหน่อยลงแป้งครับผม
สองแล้ว
หน่อยครับหนอนก็ได้ รุ่นหลังต่อไปกันอีกครับผม โอ้ถือก็ต้น นี่
ถือต้น
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ของเขา
ตัวใหญ่ปะ
ซ้ำๆกันนะ นี่ มันตายแล้วบ่ อ๋อตายแล้วตัวนี้ไหม ตายแล้วเหรอ
เกี่ยวปะ
โอ้เอาละครับหลังแรกแหกหมานแล้วว่ะ
เกี่ยวขึ้นหายใจบ่ได้
นี่ ตัวนี้คือเป็นตะมัดยากเลยวะ เดี๋ยวเราถุงยางตัวนี้ก็ได้ เอามาอีกถุงหนึ่งเด้อ เทื่อมันถือดีสองถุงสิว่า เต็มมันยะ <laughs> นะครับหลังแรกแหกหมาน ปลาดุกแต่ว่าตายครับ มีใจตะหลังเนี่ยเดี๋ยวไปสูงคืนหรอกนี่เอาหำเอาแล้ว
ถือแล้ว
นั่นยังเป็นวังนั่น โอ้โหปลายังเลยโอ้ย
อ๋อปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกหน่อยปลาดุกหน่อยปลาดุกหน่อยครับ นี่ นี่ได้สองแล้วป่ะ
เอาแล้วบ้านมันเตียวแล้วบ้าน
ปลาดุกหน่อยพอดีสองตัวปน ปลาดุกไม่อะปนจังหอม
นี่จะใส่เดียวกันมันเนาะ
ปลาเข็งตัวหนึ่งปลาดุกสองตัว ยามหลังแรกเลย วานสิคือแล้วนี่เบ็ดจนสิเบ็ดเขาก็ถืออีก
นี่มันหลอนเร็ว
ปลาซิวกินปลาซิวก็กินเงี้ยนี่ครับ มาตอดเงี้ยเบิด จนเมื่อยเสียบเงี้ย หนอนจนสิเบิดเลยบาด หนอนกับคู่หนึ่ง โอ้เสียเป็นบนแล้ว ขาบตัวนี้ไหม เดี๋ยวยังเหลือให้รุ่นอีกอยู่ดอก ไปครับรุ่นอีกต่อไปเลย มาลุ้นกันยามมื้อเช้าเด้อครับบาทนี่ ยามเบ็ดไป เป็น10หลังแล้วยังบ่ได้ถือจักตัวอยู่ครับ เป็นจังไดน้อเฮามัน เหยื่อหนอน บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ครับ เป็นจังไดเฮาหำ เงียบเลยบ่
ยังว่าถือ
เพิ่น ยามเบ็ดรุ่นใกล้สิเบิดแล้วครับ
ใกล้เบิดแล้วบ่ทัน
50หลังเหลืออยู่2หลังครับยังบ่ได้จักตัวอยู่เช้านี่ โอ้บ่หมานครับมื้อนี้เหยื่อหนอน มาลุ้นกัน2หลังสุดท้ายบาดนี้ ปึ๊บบ่ถือครับ หลังนั้นก็บ่ถือ เดี๋ยวจังไดยังไปลุ้นของผมต่อเลยละกันครับผมพอใส่ต่อกันไปเลยบาด
ลุ้นกันต่อครับถือว่าน้อนี่เนาะ
มันถือจักตัวอยู่ มันหำดังหรอวะเฮานี่ ยาม10กว่าหลังเอา นี่โดยตะเว้าโอ้ยาม10กว่าหลังแล้ว
ถือแล้วครับบัดนี้
มายังวะ ลุ้นกันนะครับเด้อ มายังเนาะนี่ เห็นน้ำมันลึก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกคือเก่าครับ นี่ว่าวานสิหำดังสิบ่ได้จักตัว มันทางอื่น ปลาดุกหลายอาจจะกินดีบ่จากได้เนาะทางห้องเทือนปลาดุกมันบ่หลายเนาะ เพราะว่าปลาดุกมันกินเหยื่อ โอ้ยามเบ็ดมา10กว่าหลัง มันก็ถือตัวเดียว ขึ้นก็รอให้ดีใจ ถือตั้งแต่หลังแรกครับปลาดุก นั่นก็ยามจนอ้อม ในปลาดุกอีกตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง ขึ้น อันหำเพิ่นได้ปลาดุก3ตัวเมื่อคืน
เช้านี้บ่ได้จักโตพานหำ
ครับ <laughs> เศร้า
หำด่างคือพานหำ
จังน้อยขันเขาถอกมาใส่บ่วงแถวนี้เฮา ห้อยหนูหลายอยู่มันลงกัดเขาพอดี เนาะหลาย โอ้กินผักกันแย่งหิวเขา โอ้พี่เบีย เอาถือก็ตัวนี้โอ้ยวานบ่ถือเอาของหยังล่ะบัด
ถือ ไป
ปลาดุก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 โอ้
ปลาดุกอีกแล้ว
ย วานบ่ถือคือบ่ได้ยินเสียงดิ้นเสียงบ่อน นี่ นั่นหลุดซ้ำบัด บัด เอ้า ตบบ้องหัวได้นี่เนาะ อย่าดื้อเด้อ
ที่สองแล้วครับปาด
สองตัวแล้ว ปั๊บ หลังละเบ็ดเป็นเศร้าเลยเศร้ากลัวล่ะ นี่จะพักกันแย่งกันหมด สบายกว่าก็ได้มาพักกันแย่งมาเอาเด้อ ไปใส่บ้างเลยป่ะ เอาใส่แถวนี้
เมื่อเราไปขั้นพุ่นบ่
เดี่ยวโอ้เดี่ยวอยู่ อ้าวหลงคัน
ล
หลงทางเสียเวลาหลงคันนาเสียคันเบ็ดอีหลีตัวนี้
งคันหน้าแล้วครับ
พ่อว่าคือหาเบ็ดบ่เห็น
เบิ่งข้าวทงใดก็พอได้อยู่ปีนี้ข้าวเพิ่นงามๆ ลุ้นกันใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ
เหลือ
ยังบ่หลายหลัง
หลงทางเสียเวลาลงคณาเสียคันเบ็ดดีเลย รอบมันหลง การปันไดพ่อเหยื่อนี่ปลาคอนไม่ค่อยกิน โอ้หอยหนูมันกัดเข่าทั้งกันเทศด้วย เบิดครับพี่น้องเบ็ดบ่า นี่แหละครับได้สองตัว เศร้านี่บ่หมานย่านได้ป่นน้ำใสๆอยู่มื้อนี้ ยังสิอิ่มกัน บัดนี้ก็พุ่นละสิออกไปหน้าครับผมไปเบิ่งน้ำนะเทื่อมันหัวพอพายุออกแล้ว ครับก็พยายามดังอยู่ใส่ไว้หลังคันแท้ทั้งโคกพุ่นละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมมนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ